แล้วสรุปแล้วประดิษฐ์อะไรอ่ะ เสาบ้าน แต่ป้าดูเหมือนเสาบ้านมากกว่า
ผิดครับวางไม่ใช่ที่ไหนดูให้
กินปลาช่อนทุกวันนะ
ปลาช่อน
ช่อนผัดซีอิ๊วทุกวัน
ปลาช่อน
มันแม่
แต่ป้ามองเป็นเสาบ้านมากกว่า
โอว่าแล้วมันไม่ใช่เสาบ้านโอรู้สึกว่าเหมือนมันเหมือนดัมเบล
ดัมเบลเหรอ
ดัมเบลรู้ไหมดัมเบลคืออะไร
ดัมเบลคือที่ยกน้ำหนัก
ก็คือไม่ใช่ยกน้ำหนักแบบอื้ออื้อบอมบีหรอกครับไม่ใช่ที่ยกน้ำหนักแบบนี้ต้องแบบ
อืม อ่ะเรายก อ๋อยกแบบสองมือเหรอ
เอาแต่
ว่าก็อ่ะ แล้วไงต่อ
ก็เอาอีกหนึ่งมา แล้วก็อีกหนึ่ง คุณครูเขาให้ประดิษฐ์ไง
อืม
เขาเล็กกันไปคุณครูบอกว่าห้ามทำเล็กไม่งั้นจะเล็งไม่ตรง
มันจะได้แข็งแรง แต่แต่แค่นั้นก็พอได้แล้วเหมือนกัน เออพอได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวลูกจะให้บอมชายคุณครูเขาไม่ประดิษฐ์
รูบิก
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อ่าต่อต่อ
แล้วมันจะโทรบอกป๋าให้ได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เออได้นะ
วันวันวันนี้จะเตะไหมเนี่ยฮะ
อ่าเนี่ยเสียบเสียบเข้าไปนี่เสียบอันนี้อันนี้เสียบอันนี้
อืม
เอาดิเออเสียบเข้าไปปาช่วยจับขาหนึ่ง
อืม โอเคบอม
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเสียบให้เป็นสี่เหลี่ยม
บอม บอมจับให้มันตรงดิ
เออ
เอาให้มันใกล้กว่านี้อีก
ได้แล้ว
ใกล้กว่า ใกล้เราที่ไหนเนี่ย
อ่าอ่า
อ่ะวันจะให้
อ่าอันนั้นหลุดเออ เสร็จแล้ว
เนี่ยคุณครูทำแบบนี้เห็นไหม
อ่าเสาบ้านไง
ไม่ใช่เสาบ้านผิด
อ่าคืออะไรอ่ะ
เอ้ามันก็คือสามมิติไง
อ๋อสามมิติเป็นเป็นบล็อกสามมิติ ใช่ไหม
ใช่
คือบล็อกสามมิติอ่ะ เป็นแบบ square
ไม่ใช่ตะแควครับมันต้องมันก็ต้องมีรั้วแบบนี้
อ่า เป็นบล็อกเป็นบล็อก อ่าได้ละ มาจับอันนี้หน่อย สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีอาวันน่ายัง
สวัสดีครับ
เออเพิ่มเพิ่ม นี่สามมิติจริงเนี่ยเป็นบล็อกสามมิติเลย
เอ้ย คุณครูเขาไม่ยกด้วยนะ
เออยกได้ด้วย เออยกเป็นบล็อกสามมิติ เออเจ๋งดี very good ไหม
โอ้
good เหรอ <laughs> ก้อนก้อนดินน้ำมันมันเล็กเกินไปมันก็เลยไม่ค่อยแข็งแรง
เออนี่แข็งแรงนะ
ไม่โอเค
อันนี้คือห้ามจับห้องเป็นวิทยาศาสตร์ของลิโอ อันนี้คือห้ามจับถ้าไม่งั้นมีคนมามาแอบอะไรก็ตาม มาทำเสียงดังมันก็จะตึงตึงอย่างนี้เลย
อืม โอเค จบคลิปยัง
จบคลิปแล้ว
อ่าบายบายเพื่อน
บ๊ายบายฉันชอบนะก่อนอยากเล่นอย่างอื่นและทำเสร็จแล้วก็ต้อง
อ่าปิดกล้องด้วย